หมายของผาใจขาด
กระเป๋า กระเป๋าวางไว้กับหนูก็ได้นะ
ความหมายของผาใจขาดคืออะไรอะลูก ความหมายของผาใจขาดเนี่ยคืออะไร
ก็กว่าที่เราจะเดินมาถึงก็ใจเกือบขาดเหมือนกัน
อ๋อ มันมีหลายมันบ่
ไกลด้วยค่ะ
อ๋อ อันนี้คือความหมาย อืม มัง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  ตอนประมาณอาทิตย์ที่แล้วคุณยายกับเตฟานมามูนมามาล่องแพตรงนู้นไปหาเจ้าคุณปู่อยู่ฝั่งนู้นเนาะ แล้วก็มองเห็นเขาลูกนี้
ใช่ค่ะ
วันนี้คุณยายได้มา มาหอดมาหอดมาถึงแล้วเด้อเนี่ยเด้อมึงเขานี่พิชิตแล้วเด้อเนี่ยเด้อ
ถ้าขี่เรือข้ามจะเป็นเกาะฝั่งนู้นที่เราเห็นอยู่กลางน้ำเล็กๆนั่น
คือ อืม ใช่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 
จะเป็นเกาะดอนแก้วดอนโพ
ก็มองเห็น ตอนที่มองมานะทำยังไงเราถึงจะได้มาภูภูนี้ทำไมแต่ถึงแต่จะมาสัมผัสแบบรูปรูคำค่ำนะนะวันนี้ได้มาถึงแล้วนะคะ ที่มองไกลๆผ่านนู้นบึงโขงหลงนะคะ สวยเนาะ ที่คุณยายยืนอยู่นี่ก็คือตำแหน่งภูลังกา อันนี้ก็คือเจดีย์ปู่เสานะคะพระ พระเกกิแล้วก็ปู่ขาวตรงนี้ สวย มากอันอันพูดมันคลองอย่างน้ำโขงบ่าลูกที่มองไปไกลๆฝั่งนู้นน่ะ
นู้นใช่ไหม
ค่ะ แม่น้ำโขงอ๋อ
ก้าวดี
ส่งแดงกัน
แล้วถ่ายฝั่ง